สำบายดีพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาฮับภารกิจ มาฮับคนใหญ่คนโต คนที่เป็นห่วงเป็นใย คนที่ฮักหลาย คือคนใหญ่คนโตพี่น้อง เดินทางจากกาฬสินธุ์มาฮอดมื้อนี้แหละครับ วันที่ 6 เดี๋ยวนี้ ตอนนี้โทรไปหา เมื่อกี้ก็ตี 5 7 นาทีละ อยู่แถววังน้อยอยุธยาว่าซั่น เดี๋ยวก็สิมาจอดท่าเป็นอยู่ที่ศูนย์สหพันธ์นี่ รถสิเข้าหมอชิตซะก่อน จั่งสิแล่นออกมาจอดที่ศูนย์สหพันธ์ นี่อยู่เลยห้าแยกลาดพร้าว นี่ครับ ทางซ้ายมือนี่ครับ สหพันธ์ทัวร์ เดี๋ยวเราสิเลี้ยวออกไปจอดทางในครับ แท็กซี่หลายครับ แท็กซี่เข้าคิว รับผู้โดยสาร ส่วนมากคนสิมาลงนี่แหละครับ มาแต่ขึ้นสหพันธ์ทัวร์ เพราะว่าไปลงหมอชิตอะ มันแออัดครับ ไปรับก็ยาก คนไปรับก็ยาก มานี่สบายครับ ขึ้นก็มาขึ้นนี่แหละครับ ข้ามมาก็ลงนี่ครับ มีหม่องจอดพี่น้อง จอดข้างทางนี่ จอดหม่องเคยมาจอดครับ แต่ก่อนมาส่งมันมาจอดนี่ล่ะ ไปซื้อเลขอยู่ทางร้านก๋วยเตี๋ยว ถืกเลขพร้อม ถืกลอตเตอรี่ครับ ปีที่แล้ว นี่จอดถามอยู่นี่สักคัน พี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวมายังไปหานะพี่น้อง